สำหรับการกำหนดวันเลือกตั้งครั้งใหม่นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ เป็นสิ่งที่ตอกย้ำได้ว่าทางออกหลักของวิกฤตการเมืองไทย นั่นก็คือการเลือกตั้ง ติดตามการวิเคราะห์จากคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด เรื่อง ฉากจบสุดท้ายหนีไม่พ้นเลือกตั้ง วิกฤตขัดแย้งทางการเมืองยืดเยื้อมานานครึ่งปี ทวีความเข้มข้นไปตามจังหวะ เข้าสู่โหมดชี้เป็นชี้ตาย ช่วงเดือนพฤษภาคม ทั้งในส่วนคดีความต่างๆของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ภายใต้คมดาบขององค์กรอิสระ รวมถึงการเคลื่อนไหวเกมวัดพลังมวลชนสองฝ่ายนปช.คนเสื้อแดงและกปปส.แต่ที่นับว่าเป็นพัฒนาการในทางบวกส่งผลให้บรรยากาศที่เขม็งเกลียวคลายตัวลงกรณีนางสาวยิ่งลักษณ์นำทีมเข้าหารือกำหนดวันเลือกตั้งใหม่กับ5เสือกกต.ที่เสนอมาให้เลือก3วันด้วยกันคือวันที่ 20 กรกฎาคม 17 สิงหาคม และ 14 กันยายน ก่อนสองฝ่ายจะได้ข้อสรุปตรงกันเดินหน้าจัดการเลือกตั้งใหม่วันที่ 20 กรกฎาคมโดยใช้การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นบทเรียนป้องกันไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ขั้นตอนต่อจากนี้กกต.จะดำเนินการยกร่างพระราชกฤษฎีกาแก้ไขกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบวันที่ 6 พฤษภาคมจากนั้นนายกรัฐมนตรีจะนำร่างขึ้นกราบบังคมทูลส่วนรายละเอียดตามปฏิทินที่กกต.กางให้ดูคร่าวๆเริ่มจากการเปิดรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ 25-30 พฤษภาคม รับสมัครสสแบบแบ่งเขต 30 พฤษภาคม ถึง 3 มิถุนายน ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในประเทศ 6 กรกฎาคม ลงคะแนนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร 28 มิถุนายน ถึง 11 กรกฎาคม ดูเหมือนทุกอย่างเริ่มมีแนวโน้มในทางที่ดี ถึงจะช้าไปบ้าง และยังมีข้อน่าสงสัยต่อเรื่องที่นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งย้ำให้รัฐบาลต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กกต.ขอสงวนสิทธิ์ในการจัดเลือกตั้งไว้ 5 ข้อ โดยเฉพาะข้อที่ว่ากกต.สามารถเลื่อนเลือกตั้งได้ถ้าเห็นว่าสถานการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบเรียบร้อยหรือการที่รัฐบาลต้องยินยอมรับสภาพว่าแม้จะหย่อนบัตรสำเร็จแต่อาจเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ภายใน 30 วัน เหมือนตั้งโจทย์ปลายเปิดเอาไว้เพื่อรอคำตอบอะไรบางอย่างเพราะกว่าจะถึงวันเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมก็ยังต้องรออีก 2 เดือนครึ่งนานพอที่การเมืองอาจพลิกผันได้อีกหลายตลบ ภายใต้สถานการณ์ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ชะตากรรมกลิ้งไปตกอยู่ในมือองค์กรอิสระ สิ่งที่หลายคนเป็นห่วงก็คือถึงกกต.จะยอมใส่เกียร์เดินหน้าจัดการเลือกตั้งและกำหนดวันชัดเจนแล้วก็ตามแต่ยังไม่เพียงพอที่เป็นหลักประกันให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้อุ่นใจว่าประเทศจะไม่เดินเข้าสู่ภาวะสุญญากาศทางการเมืองตามเกมที่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลต้องการและพยายามสร้างเงื่อนไขวางกับดักให้เกิดสิ่งนี้มาตลอด มุ่งไปยังปมสองดาบสังหารที่ยังไม่รู้ว่าดาบไหนจะฟันธงลงมาก่อนหรือฟันลงมาพร้อมกันระหว่างดาบในมือศาลรัฐธรรมนูญที่มีผลให้นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องพ้นสภาพนายก จากสาเหตุใช้อำนาจสั่งย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีกับดาบในมือปปช.กรณีโครงการรับจำนำข้าวที่มีผลให้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ รายงานข่าวระบุนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกแกนนำพรรคเพื่อไทยแจ้งกลางวงหารือแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลคาดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยสถานภาพความเป็นนายกของนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าต้องสิ้นสุดลงหรือไม่ในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ ซึ่งเป็นช่วงจังหวะสอดคล้องใกล้เคียงกับคิวลงดาบคดีโครงการรับจำนำข้าวในมือของปปช.ที่ล็อกวันไว้แล้วว่าถ้าไม่ใช่ 8 พฤษภาคมก็เป็น 15 พฤษภาคม ทั้งสองยังสอดรับกับการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้นำม็อบกปปส.ประกาศเป่านกหวีดรอบใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป โดยมีจุดหมายปลายทางชุมนุมใหญ่เผด็จศึกขับไล่รัฐบาลครั้งสุดท้าย 14 พฤษภาคมยาวต่อเนื่องไปจนกว่าจะรู้ผลแพ้ชนะ นักวิเคราะห์อ่านเกมเดิมพันครั้งนี้นายสุเทพเทความหวังทั้งหมดฝากไว้กับดาบ 1 ดาบ 2 ในมือปปช.กับศาลรัฐธรรมนูญ ตรงนี้เองที่นางสดศรีสัตยธรรมอดีตกกต.ต้องออกมาส่งสัญญาณเตือนเสนอแนะให้รัฐบาลเร่งดำเนินการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่โดยเร็วเป็นเกราะป้องกันการก่อเหตุแทรกซ้อน ขณะเดียวกันมีการวิเคราะห์ไว้เช่นกันว่าถึงอย่างไรนายสุเทพเทือกสุบรรณไม่มีทางเดินไปได้สุดซอยของการเป็นรัฐาธิปัตย์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 เกมยืมดาบองค์กรอิสระมาไล่ฟาดฟันอย่างมากที่สุดก็ทำได้แค่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องพ้นจากอำนาจไปเฉพาะตัวไม่ส่งผลกระทบถึงคณะรัฐมนตรี อีกทั้งรัฐธรรมนูญปัจจุบันได้รับการออกแบบมาป้องกันการเกิดสุญญากาศทางการเมืองไว้ทุกจุดต่อให้นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องหลุดจากเก้าอี้ไปก็มีบทบัญญัติไว้ชัดเจนว่าบุคคลใดในรัฐบาลต้องขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการแทนไล่ตั้งแต่รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีไปจนถึงข้าราชการระดับปลัดกระทรวงจึงไม่มีทางเกิดหลุมดำใดๆได้ ยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีการทำปฏิวัติรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทิ้ง แต่จากการสำรวจปฏิกิริยาของกองทัพพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด กล่าวกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่เดินสายเข้าพบว่าปัญหาการเมืองควรแก้ไขด้วยแนวทางการเมืองพร้อมแสดงจุดยืนกองทัพในการปฏิบัติหน้าที่ตามความรับผิดชอบยึดมั่นในรัฐธรรมนูญ พลอากาศเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศก็ให้สัมภาษณ์ชัดกองทัพโดยเฉพาะกองทัพอากาศพร้อมสนับสนุนการเลือกตั้งที่กำหนดขึ้นใหม่วันที่ 20 กรกฎาคม ไม่ต้องพูดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกซึ่งกล่าวยืนยันไว้หลายครั้งหลายหนให้เลิกคิดเรื่องทหารทำปฏิวัติได้เลย ส่วนประเด็นที่หลายคนเกรงจะเกิดการเผชิญหน้ารุนแรงระหว่างคนเสื้อแดงกับกปปส.ที่เรียกระดมพลใหญ่ในห้วงเวลาเดียวกันข่าววงในแจ้งว่าถ้าสถานการณ์บานปลายไปถึงขั้นนั้นจริงๆอย่างมากกองทัพก็ประกาศใช้กฎอัยการศึกเข้าควบคุมสถานการณ์ว่ากันไปตามเนื้อผ้าไม่เลือกฝักเลือกฝ่ายไม่ฉวยโอกาสทำอะไรเกินเลยไปกว่านั้น ยังไม่นับรวมท่าทีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่ปฏิเสธแนวทางข้อเสนอของพลเอกสายหยุดเกิดผลประธานคณะรัฐบุคคลจนหน้าแตกหงายเงิบไม่เว้นแม้แต่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่เคยถลำลึกไปกับนายสุเทพก็ยังกลับลำหนุนแนวทางปฏิรูปพร้อมเลือกตั้งหาทางลงให้ตัวเอง ตามแบบฉบับที่ต้องเอาหล่อเอาเท่ไว้ก่อน สะท้อนทุกฝ่ายเริ่มตื่นตัวในการหาหนทางกลับสู่ประชาธิปไตยหลังก้าวพลาดออกนอกลู่นอกทางเสียผู้เสียคนไปตามๆกัน ต้องจับตาดูกันต่อไปรถไฟสายประชาธิปไตยที่เริ่มเคลื่อนตัวออกจากสถานีจุดหมายปลายทางวันเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมจะรับใครหรือทิ้งใครไว้เบื้องหลังบ้าง